สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆนะครับ กลับเข้ามาสู่ TikTok Shop ในวิดีโอ EP ที่ 3 แล้วนะครับ เดี๋ยวใน EP นี้เราจะมาสอนตั้งค่าบัญชีกันก่อนแล้วกันเนาะ เพราะว่าทุกครั้งเวลาใครเรียนคอร์สกับผมเนี่ย ผมก็จะสอนพวกที่มันเป็นพื้นฐานที่ต้องเซตก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้ไม่ผิดพลาดทีหลังนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดเพื่อนๆพร้อมแล้ว เดี๋ยวผมขออนุญาตแชร์หน้าจอเลยแล้วกันนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เบื้องต้นนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยล็อกอินเข้ามาที่ตัว TikTok Shop ของเพื่อนๆก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวใน EP นี้เราจะมาพูดถึงเมนูที่ชื่อว่าบัญชีของฉันนะครับ บัญชีของฉันเนี่ยมีอะไรบ้าง หลักๆเลยนะครับ ก็จะเป็นข้อมูลแล้วก็บัญชีที่เราใช้ในการเข้าสู่ระบบนะครับ อย่างตอนนี้ผมเชื่อมอยู่กับตัว TikTok หลงมาคาเฟ่นะครับ ซึ่งเพื่อนๆก็สามารถใช้ TikTok ส่วนตัวเนี่ยในการเชื่อมกับตัว TikTok Shop เลยก็ได้2นะครับจะเป็นในส่วนของความปลอดภัยนะครับ ซึ่งส่วนตัวเนี่ยผมแนะนำว่ายังไงก็ควรมีการยืนยันตัวตน2ชั้นนะ อย่างน้อยก็ควรให้รับเป็น SMS ทางข้อความมือถือแล้วกัน กันเอาไว้นะครับโดนแฮ็กบางทีมีเงินอยู่เยอะปุ๊บอะไรแล้วเนี่ยมาโดนแฮ็กเนี่ยเดี๋ยวจะเป็นปัญหานะครับ อ่ะคราวนี้ถัดมาครับมาดูข้อมูลผู้ขายบ้าง ข้อมูลผู้ขายเนี่ยอย่างแรกเลยที่เราจะต้องทำคือการอัปโหลดโลโก้ก่อนนะครับ ก็สามารถเปลี่ยนโลโก้ได้นะครับ อันนี้ก็อัปโหลดขึ้นไปนะครับ เลือกโลโก้ได้ เราอยากจะได้เป็นโลโก้แบบไหนยังไงเราก็อัปโหลดขึ้นไปนะครับ ถัดมาครับ ข้อมูลทางธุรกิจ ข้อมูลทางธุรกิจก็จะมีชื่อบริษัท เลขประจำตัวผู้เสียภาษี สถานประกอบการ แล้วก็ข้อมูลทางภาษีนะครับ คุณต้องการใช้ฟีเจอร์ในการออกพวก เรื่องของภาษีไหมใบแจ้งหนี้นะครับ แล้วก็รายงานภาษี ถัดมาครับจะเป็นในส่วนของเมนูแบรนด์ แบรนด์เนี่ยอย่างที่ผมได้พูดไปนะครับใน EP ที่แล้วว่าเราจะต้องมีใบอนุญาตนะครับ เครื่องหมายการค้า เช่นเวลาเราลงสินค้าเราอยากจะแท็กแบรนด์ของเราเนี่ยเราจะต้องมาขออนุญาตชื่อแบรนด์ก่อน ก็คือผมมีใบอนุญาตเครื่องหมายการค้าแหละแต่ผมยังไม่ได้ลงทะเบียนนะครับ เพื่อนๆสามารถมาลงทะเบียนได้เนาะก็จะต้องมีใบอนุญาตเนี่ยเขาจะมีเป็นระดับ1ระดับ2ระดับ3อะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ ก็สามารถที่จะเลือกได้ แล้วก็ใส่ชื่อแบรนด์ใส่ชื่อเครื่องหมายการค้า หมายเลขการลงทะเบียนวันที่ลงทะเบียนวันหมดอายุ หมวดหมู่ลงไปได้ แล้วก็อัปโหลดไฟล์นะครับ ที่เป็นใบอนุญาตของเครื่องหมายการค้าลงไปนะครับ คราวนี้เนี่ยเวลาเราลงสินค้าเราจะสามารถ add แบรนด์ของเราเข้าไปได้แล้วนะ ถัดมานะครับก็จะเป็นในส่วนของที่อยู่คลังสินค้า ที่อยู่คลังสินค้าเนี่ยนะครับ ก็จะมี2แบบคือเราเรียกให้รถมาเอาได้ที่นี่นะครับ ที่ตัว Thailand Pickup Warehouse กับ2คือเป็นที่อยู่ในการตีคืนครับ อันนี้ประโยชน์ของที่อยู่ของคลังสินค้านะครับ นัดรับ อันนี้ผมก็ใส่เป็นที่อยู่ของร้านผมจริงๆเลยนะครับ แล้วก็เบอร์ติดต่อเข้ามาแก้ไขเข้ามาเพิ่มคืนด้วยนะครับ แล้วก็ ถัดมาครับจะเป็นโหมดวันหยุด โหมดวันหยุดเนี่ยถ้าเกิดว่าใครเคยเล่น Shopee เหมือนกันเลยครับ คือสามารถเปิดวันหยุดได้ เราสามารถกดเปิดได้แล้วเราก็เลือกได้ว่าเราอยากจะหยุดวันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่ คือบางครั้งเนี่ยผมเชื่อว่าบางคนเนี่ยอยากจะปิดร้านไปเที่ยว แต่มันมีออเดอร์เข้ามาไง เช่น ช่วงนี้เป็นช่วงสงกรานต์อยากหยุดสัก 5 วันก็ปิดร้านไปเลยครับ 5 วันเป็นต้นนะครับ ก็คือมาตั้งค่าโหมดวันหยุดมันก็จะหยุดให้ 5 วันในช่วง 5 วันนั้นเนี่ยร้านค้าของเราก็จะไม่ไปแสดงผลใน TikTok นั่นเอง ถัดมาครับก็คือการชำระเงินซึ่งผมพูดไปแล้วใน EP ที่แล้วนะครับ สามารถมาตั้งค่าพวกเลขบัญชีในการรับชำระเงินได้นะครับ เวลามีค่าคอมมิชชั่นเกิดขึ้น มีรายได้เกิดขึ้นก็สามารถถอนเงินตรงเข้าบัญชีได้เลยนะครับ แล้วก็ถัดมาจะเป็นในส่วนของการตั้งค่าข้อความนะครับ ว่าเราอยากจะรับข้อมูลข่าวสารหรือการแจ้งเตือนอะไรบ้าง ซึ่งอันเนี้ยผมแนะนำว่าเปิดไว้ทั้งหมดเลยก็ได้ครับ เปิดไว้ทั้งหมดเลย เวลามีกฎระเบียบอะไรออกมาใหม่ๆเนี่ยเราจะได้รู้ แล้วก็สุดท้ายครับโหมดการมอบหมาย โหมดการมอบหมายเนี่ยเขาบอกว่าก่อนที่คุณจะเปิด คุณจำเป็นต้องลงนามข้อตกลงก่อน อารมณ์คล้ายๆกับเหมือนเป็นการมอบหมายนะครับ ให้คนอื่นเป็นคนดำเนินการแทน ซึ่งอันนี้เนี่ยส่วนตัวเนี่ยเราไม่ได้ใช้อยู่แล้วครับ ถ้าเราเป็นคนทำเองเนาะเราก็ไม่จำเป็นต้องเปิดโหมดนี้ แล้วก็จะมีในส่วนของเมนูด้านบนนะครับ ก็จะเป็นลูกกระดิ่งแบบนี้เราสามารถเข้ามาอ่านพวกประกาศต่างๆได้ เวลามีประกาศต่างๆ มีอัปเดตต่างๆ เขาจะมาอัปเดตให้ในนี้เลยนะครับ เช่น ช่วงนี้มีนโยบายออกมาเช่น ขอคำแนะนำเรื่องนโยบายยกเลิกคำสั่งเก็บปลายทางอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เขาก็จะมีนโยบายให้ เราก็สามารถมาดูได้ว่าช่วงนี้เนี่ยมีกฎระเบียบอะไรออกมาใหม่ เราต้องเตรียมตัวเรื่องอะไรบ้าง มีโปรเรื่องอะไรบ้าง มาอ่านในนี้ได้นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของการ online support คือแชทคุยกับเจ้าหน้าที่ได้แบบโดยตรงเลยนะครับ ใครที่มีปัญหาเรื่องร้านค้านู่นนี่นั่น ก็คือสามารถคุยกับทีม support แบบแชทตรงได้เลย อันนี้ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับจะเป็นในส่วนของแอป คือต้องบอกก่อนว่าตัว TikTok เนี่ยที่เป็นTikTok Shop Seller Center เนี่ยมันมีแอปให้ดาวน์โหลดด้วยนะครับ สามารถไปลงสินค้าผ่านแอปก็ได้ หรือจัดการคำสั่งซื้อผ่านแอปก็ได้นะครับ ก็ไปดาวน์โหลดมาชื่อแอปว่า TikTok Seller นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเมนูภาษาไทยภาษาอังกฤษนะครับ ส่วนเดี๋ยวไอ้พวกโหมดพันธมิตรกับตัวจัดการไลฟ์เนี่ย เดี๋ยวผมจะไปอธิบายแยกเป็น EP ไปแล้วกันนะครับ วันนี้เราก็มาตั้งค่าพวกบัญชีผู้ใช้ก่อนนะครับ พอเราตั้งค่าอะไรเสร็จแล้วเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นพวกคะแนนความพร้อมนะครับของร้าน ว่าช่วงนี้ร้านค้าเรามีการละเมิดกฎไหมอยู่ในสิทธิ์ประมาณไหนนะครับ ตรงนี้สามารถที่จะ up level ขึ้นไปได้นะ เหมือนกับ Shopee เลย อันนี้เหมือนเขาเองก็คิดระบบหลังบ้านมาคล้ายๆกับ Shopee คือพูดง่ายๆมีการให้คะแนนร้านค้า มีคะแนนความพร้อมของบัญชีว่าบัญชีนี้มีความพร้อมประมาณไหนลูกค้ารีวิวประมาณไหน อย่างตอนนี้บัญชีเราอยู่ในสถานะดี ไม่มีการละเมิด ถ้ามีการละเมิดก็จะขึ้นคะแนนตรงนี้ว่าละเมิดเท่าไหร่บ้าง แล้วคะแนนตรงนี้จะอยู่ 90 วัน พอ 90 วันปุ๊บก็ลบแล้วก็นับใหม่ แล้วก็ Shop Experience Score นะครับ ก็คือคะแนนที่ลูกค้าให้กับสินค้าเรา ถ้าเกิดลูกค้ารีวิวดาวระยะเวลาในการจัดส่งความพอใจก็จะมาขึ้นตรงนี้ เพราะฉะนั้นจะมีคะแนน 3 ส่วนนะครับ 1. ความพร้อมร้านค้า ตอนนี้ร้านค้ามีการผิดกฎไหมอะไรไหม 2. ความพร้อมบัญชี บัญชีมีการละเมิดไหมอะไรไหมนะครับ ก็คือบัญชีตัวหลงมาคาเฟ่ที่เป็น TikTok ส่วนตัวของเราเนี่ยมีการละเมิดนู่นนี่นั่นไหมและ 3 นะครับ ประสบการณ์จากการซื้อที่ลูกค้าให้คะแนนของเรานะครับ เราก็สามารถที่จะมาดูได้ว่าลูกค้ารีวิวร้านเราแบบไหนสินค้าเราโดนรีวิวแบบไหนได้คะแนนเท่าไหร่ แล้วก็พวกนี้ก็จะเป็นพวกภารกิจที่เราต้องทำนะครับ ศูนย์การเรียนรู้เนี่ยถามว่าเดี๋ยวไอ้200คูปองพวกนี้เดี๋ยวมันเอาไปใช้ได้นะครับ เอามาใช้กับร้านค้าเราได้นะเขาก็จะมีเป็นคล้ายๆกับ mission ให้ทำแม่งเหมือนกับ Shopee แหละเหมือนกับพวก Lazada แหละนะครับ พวกนี้ก็คือให้เราเริ่มทำภารกิจตามที่เขาต้องการนะครับ แล้วเราก็จะได้เป็นคูปอง300 บาทอะไรประมาณนี้ เป้าหมายในธุรกิจ ตอนนี้เราอยู่คูปองเนี่ยเรามีในส่วนของคูปองรวมแล้วเป็นมูลค่าเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่ก็มาดูได้นะครับ ก็คือคูปองที่เราเก็บจากภารกิจของเรานั่นเอง ซึ่งตอนนี้ผมมีศูนย์เนื่องจากผมไม่เคยเข้าร่วมอะไรเลยนะครับ แล้วก็สามารถมาใช้เปิดฟีเจอร์ เพิ่มยอดการเข้าชมได้ ลดค่าใช้จ่ายได้ มาใช้บริการเสริมได้นะครับ แล้วก็เหรียญแห่งความสำเร็จ ก็ทุกอย่างจะถูกแลกมาด้วยคูปองที่เราทำภารกิจนะครับ เพราะฉะนั้นคร่าวๆประมาณนี้ก่อนใน EP นี้ก็คือเบื้องต้น ถัดมาแล้วลงสินค้าแล้วก็มาตั้งค่าบัญชีของฉันให้เรียบร้อยก่อนนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดอยากง่าย ก็ไปดาวน์โหลดแอปมาไว้ในมือถือซะ เวลาจัดการอะไรก็แล้วแต่อยู่ด้านนอก ก็สามารถคุยโต้ตอบแชทกับลูกค้าได้ ลูกค้าสั่งซื้อออเดอร์มา ก็สามารถกดยืนยันคำสั่งซื้อได้ โดยที่ไม่ต้องมานั่งเปิดคอมนะครับอ่ะโอเคครับ ก่อนจากกันก็ฝากช่องทางการติดตามไว้นิดหนึ่งนะครับ ตอนนี้มีกลุ่มนะครับ ผมเปิดกลุ่มใหม่ชื่อกลุ่มว่าคลังความรู้การตลาดออนไลน์ฟรีนะครับ เพื่อนๆสามารถมากดขอเข้าร่วมกลุ่มได้ฟรีเลยนะครับ กลุ่มนี้ตั้งใจเปิดขึ้นมาเพื่อเป็น community ให้เพื่อนๆเข้ามาพูดคุยสอบถามปัญหาต่างๆ เกี่ยวกับการลงโฆษณาบนโลกออนไลน์นะครับ แต่มีเงื่อนไขง่ายคือห้ามโพสต์ซื้อห้ามโพสต์ขาย ห้ามแอบแฝงคอร์สใดๆทั้งสิ้นนะครับ กลุ่มนี้ผมตั้งใจทำขึ้นมาเป็น community นะครับที่ปลอดภัยจากมิจฉาชีพนั่นเอง ถัดมาครับจะเป็น channel YouTube นะครับ Nattawut Puphet เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าดูวิดีโอแล้วชอบใจถูกใจก็คอมเมนต์คำว่าขอบคุณเป็นกำลังใจให้ผมนิดหนึ่งแล้วกัน คนไหนกลัวพลาดนะครับ สามารถแอดไลน์ @nattawut854 ไว้ได้นะครับ ก็เวลามีคลิปอะไรอัพขึ้น YouTube ก็จะ broadcast ให้คนที่ Follow ใน LINE เนี่ยได้เรียนฟรีก่อนเสมอนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับจะเป็นในส่วนของ Facebook Fanpage ชื่อนามสกุลภาษาไทยต่อท้ายด้วยชื่อนามสกุลภาษาอังกฤษแบบนี้ แต่โปรดระวังนะครับ พวกนี้มีเพจปลอมเยอะนะครับ เพจปลอมเพจปลอมนะครับ นี่ก็กลุ่มปลอม เพจจริงจะมีคนกดไลค์เป็นแสนนะครับ คนตามเป็นแสน เพราะฉะนั้นเข้ามาที่เพจจริงแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม แล้วก็กดให้เป็นรายการโปรดด้วยนะครับ และสุดท้ายขาดไม่ได้เลยนะครับ คือ Facebook ส่วนตัว จะเป็นชื่อนามสกุลภาษาไทยนะครับ ถ้าเพื่อนไม่เต็ม add friend มาได้ ถ้าเพื่อนเต็มกด Follow แล้วกดให้เป็นรายการโปรดด้วย ก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็น basic พื้นฐานในการเซต TikTok Shop ให้กับเพื่อนๆที่เพิ่งเริ่มต้นมาเปิดร้านขายกับ TikTok นะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันในวิดีโอ EP ถัดไปครับ สวัสดีครับ